สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อของการใช้หินนำมาเป็นส่วนหนึ่งของภายในบ้านกันนะคะ บ้านคือปัจจัยสี่เลยนะคะ ที่มีความจำเป็นสำหรับมนุษย์เราทุกวันนี้นะคะ เราจึงควรให้ความสำคัญกับการเติมพลังชีวิตของเราก่อนที่เราจะออกไปสู่สภาวะแวดล้อมภายนอกบ้านค่ะ บ้านเนี่ยนอกจากจะต้องมีความแข็งแรงปลอดภัยปกป้องผู้อยู่อาศัยได้แล้วนะคะ บ้านเนี่ยยังจะต้องทำให้ผู้อยู่อาศัยมีความรู้สึกว่าอยู่แล้วสบายทั้งกายและใจด้วยนะคะ วันนี้เราจึงมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการเลือกสีหินมงคลนะคะ มาตกแต่งบ้านเพื่อเสริมพลัง5ธาตุตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยกันค่ะ หินเนี่ยในศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะคะ จะหมายถึงความนิ่ง ความเข้มแข็ง ความแข็งแรงนะคะ หินที่จะต้องนำมาตกแต่งบ้านเนี่ย เราแนะนำว่าควรจะนำมาตกแต่งบริเวณบันไดหน้าบ้าน ทางเข้าบ้าน ลานด้านหน้า หรือว่าจะเป็นโซนห้องรับแขกเนี่ยค่ะ ก็จะดีมากเลย ลักษณะที่จะนำหินมาใช้ตกแต่งบ้านก็ควรจะมีลักษณะที่ถูกต้องตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยด้วยนะคะ วันนี้ธาตุแรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือคนที่เกิดธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำเนี่ยคือคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยายนนะคะ อุปนิสัยของคนที่เกิดในธาตุน้ำคือเขาจะมีความเฉลียวฉลาด มีความกระตือรือร้นสูง มีความคล่องแคล่วค่ะ เรียนรู้อะไรได้รวดเร็วนะคะ มีความอดทนสูง แต่เขาก็จะโกรธง่ายหายเร็วค่ะ แล้วก็เมื่อพูดถึงน้ำแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องนึกถึงสีโทนสีที่เป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเทาหรือว่าสีดำนะคะ อันนี้จะเป็นโทนสีที่เสริมพลังธาตุของคนธาตุน้ำได้ดีค่ะสำหรับลวดลายนะคะ ลวดลายที่เหมาะกับคนที่เกิดในธาตุน้ำก็คือควรจะเป็นลายลูกคลื่นเป็นเวฟเป็นแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกับสายน้ำเนี่ยค่ะ จะช่วยเสริมพลังของคนธาตุน้ำได้ดีมากๆเลยค่ะ เราไปดูนะคะ ตัวอย่างบ้านหลังหนึ่งที่เราได้เข้าไปทำแล้วก็ตัวเจ้าของบ้านเองเกิดในธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ อาทิเช่นบ้านหลังนี้นะคะตัวนี้จะใช้เป็นงานหินอ่อน Black Forest Extra อันนี้เป็นหินธรรมชาติแท้นำเข้านะคะ detail เนี่ยค่ะ ชิ้นบนเนี่ยก็จะใช้เป็น1ชิ้นใหญ่เลยนะคะ ขนาดความกว้างที่ 1.35 เมตรค่ะ ความลึกอยู่ที่1เมตร10 เซนนะคะ แล้วก็จะมี step บันไดทางเข้าหน้าบ้านค่ะ อันนี้จะเป็น step ที่2 เป็น terrace ชิ้นใหญ่เลยค่ะ อันนี้ความยาวจะอยู่ที่1เมตร75นะคะ ส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่1เมตร22 เซนนะคะ ส่วนมีตัวนี้เขาจะเรียกว่าลูกตั้งนะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ18 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเขาจะต้องมีการปูกระเบื้องขึ้นมาเพิ่มด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้เราก็เลยจะติดตั้งแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ลวดลายสวยงามเลยค่ะ ค่ะถ้าท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะคะว่าจะให้เข้าไปดูหน้างานนะคะหรือว่าเลือกว่าหินแบบไหนควรติดตั้งกับตรงไหนเหมาะกับงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถติดต่อ หาเราได้เลยนะคะตามช่องทางด้านนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ